ผลงานชุดนี้นะคะจากตำนานสู่พิธีกรรมและสู่จิตศรัทธาแห่งชุมชนค่ะ
ศาสดาองค์เก่าเซิญต่อเจ้าธาตุพนมธาตุ สร้างรูปมือขึ้นตาม
แบ่งการถ่ายทอดเป็น 3 มิตินะคะ
เทิงเมืองกวงกายหลวง
ก็คือ
ปวงประซาเศร้าเสื่อ
มิติแห่งตำนานถ่ายทอดเรื่องราวการสร้างพระธาตุพนม
กะยิ้มซื่นยินดี มังคลาธานี
และความศักดิ์สิทธิ์ตามคำบอกเล่าค่ะ
สีโคตรตระกูลเมืองบา
มิติแห่งพิธีกรรมนะคะถ่ายทอดพิธีอัญเชิญเครื่องบูชาและความพร้อมเพรียงของผู้คนค่ะ
ต่างกะมากราบเท้าพระธาตุพนมแต่นั้น แต่ข้าวกี่ปีมานี้แล้ว
มิติที่3นะคะก็คือมิติแห่งความศรัทธา
ธาตุ สา
นำเสนอความเลื่อมใสของประชาชนที่หลอมรวมเป็นพลังแห่งความสงบและความงดงามทางจิตใจนะคะ แนวคิดดังกล่าวแสดงผ่านท่ารำภาษาท่าประดิษฐ์ การเคลื่อนขบวนและดนตรีที่ผสมผสานระหว่างนาฏศิลป์ไทย กับกลิ่นอายพื้นถิ่นบ้านอีสานเราค่ะ การแสดงแบ่งเป็น 3 ช่วง ช่วงแรกคือตำนานพระธาตุพนมนะคะ นำเสนอการกำเนิดของพระธาตุพนม การก่อสร้าง โดยพระมหากัสสปะและเหล่าพญาทั้ง 5 การเคลื่อนไหวของผู้แสดงจะสงบขรึมและเน้นความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
จะนอบน้อมต่อเมืองบูชา อยากมาลาเมืองโค้งเมืองหอมจะเตรียมตั้งเอให้งามดาลอมพอระบวนแล้วน้อมเข้าพิธีอัญเชิญ ว่าข้าสิเชิญพระอุปคุตเจ้าที่ จะกดนาทีซึ่งที่ปัญหา เฮงเสียสวงช่วงนำสาธุธรรมเก้าห้องว่าดี เสียงสวดจังสวงพุทธาเจ้านั่งพิธีประดิษฐานตั้งที่พระธาตุใหญ่องค์หลวง
การแสดงช่วงที่ 2 พิธีอัญเชิญนะคะ ผู้แสดงเคลื่อนขบวนพร้อมเครื่องบูชาประกอบด้วยเสียงฆ้องกลองและการขับสวด ใช้ท่าทางเชิงพิธีกรรม ถ่ายทอดความร่วมแรงร่วมใจของประชาชนในงานบุญค่ะ